ประเพณีที่ล้ำค่า ได้เวียนมาบรรจบครบกี่คน มรดกที่สืบสานแต่บรรพชน ให้ผู้คนน้อมนำรวมทำบุญ เทวท่านท่านปล่อยเปรตจากนรก สู่พื้นโลกมนุษย์มาพาเกื้อหนุน กงทองลาบาดีซ้ำช่วยคำจุน บังสุกุลช่วยส่งเปรตในเทศกาล ข้อทำความสวัสดีกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อข้าแม่ค่าย ตลอดถึงท่าน สาธุชนและแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ กับเสียงเดทันได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับเป็นเสียงจาก ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับของ กิจกรรมการจัดนิทรรศการและก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับบุญประเพณีเดือนสิบนะครับ ซึ่ง เราทันคงทราบนะครับว่าประเพณีเดือนสิบเนี่ย เป็นประเพณีที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา และของภาคใต้นะครับของภาคใต้เรานะครับโดยดำริของท่าน ผู้อำนวยการนะครับท่านเจษฎาโมกกุลนะครับได้ดำริจัดกิจกรรม เหล่านี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ให้ โลกโลกล้านล้านนะครับตลอดถึงนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ สืบสานและก็อนุรักษ์นะครับ ซึ่ง ภูมิปัญญาหรืออัตลักษณ์ภาคใต้นะครับของบรรพชนนะครับเราถามนะครับว่า ที่มาของการทำบุญเดือนสิบนะครับ นะก็คือจากประวัติเราศึกษาเนี่ยนะ ประเพณีนะครับเป็นประเพณีซึ่งสืบต่อมาจากอินเดียนะครับโดยที่ว่ากันแรกพระพุทธศาสนาเราสามนะครับว่าได้มาประดิษฐานอยู่ที่นครศรีธรรมราช นะครับ เพราะนั้น เราได้เอาประเพณีของชนเผ่าอินเดียซึ่งติดมากับประเทศลาวที่มาเผยแพร่ พระพุทธศาสนานะครับ ก็เลยเห็นว่าการบำเพ็ญที่เรียกว่าเป็น เปตพลีนะครับเปตพลีคือการบำเพ็ญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทำไมนะครับว่าการจัดงานเดือนสิบนี้ที่ นครนะในครนี้ก็จัดได้โตมากนะครับซึ่งห้าวันที่มาขึ้นเราก็มีเทมาที่ไปนะครับ อันนี้ก็คือความเป็นมาของของ นิทรรศการครั้งนี้นะตลอดถึงการที่จะให้ เด็กๆนะลูกๆหลานๆของเราเนี่ยกลับมา ได้รับความรู้ตลอดถึงได้รู้จักขนมต่างๆที่ใช้ในประเพณีเดือนสิบซึ่งเราทราบนะครับว่ามีขนมอะไรบ้างนะครับที่สำคัญคือขนมลา นะขนมลาซึ่งวันนี้นะทางสำนักทรัพยากรเราก็ได้นำวิทยากรมาสาธิตนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้นะครับในการสาธิตที่ท่านต้องการจะเรียนรู้เพื่อไปประกอบอาชีพอันนี้ได้เลยมีขนมลานะครับแล้วก็ขนม ก็เรียกว่าได้ไม่ไล่ถึงนะก็เรียกนมเจ้าบางมีตามบางอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือตอมในชาติไม่ได้นะครับแต่ว่าตอมนี้คือจริงๆก็มันจะมีอยู่ในส่วนของการนมอาอย่างต้องต้องการที่จะบำเพ็ญบุญเดือนสิบนะครับแต่ว่ามันเป็นเหมือน เหมือนต้มสู่รถที่ว่าก้าวไปสู่สถานการณ์นะครับนะนะครับในส่วนรูปแบบนะครับที่เราจัดที่เรามีการจำลองการจัดรับนะครับจัดรับให้รูปแบบว่าโบราณนี่ก็ทำบันทึกนะครับซึ่งจะมีตัวอย่างมีข้อมูลให้อยู่แล้วนะครับนะ นะครับ ว่ามีคนชมเรา <laughs> นี่ว่าแต่งตัวแล้วยังไม่ห้าลงมานี้ยิ้มมานี่นะครับ ครับ นะก็วันนี้ไว้น้องๆคือปกติวันวันวันอังคารทางสำนักเราจะรณรงค์การแต่งผ้าไทยนะครับถึงผมเองห้าจุดอย่างนะ <laughs> ซึ่งน้องๆนะครับ ว่าประเพณีเดือนสิบเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรมีวัตถุประสงค์ต่างหรือมี สิ่งของขนมอะไรบ้างที่เรา ถ่ายนะครับเพื่อจะให้ บรรพบุรุษซึ่งเราถามนะครับว่า บุญครั้งนี้นะครับตรงกับ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนี่ตรงกับวันวันที่สิบสองนะครับวันที่สิบสองวันจันทร์เนี่ยเป็นพิธีส่งปู่ย่าตายายนะครับถึงเจสามนะครับว่าปู่ย่าตายายเนี่ยท่านได้รับ ปล่อยการปล่อยตัวก็คือ ปู่ย่าตายายเถ ไปเสวยพ้นกรรมอยู่ในนรกนะครับถึงที่ว่า แรมหนึ่งคำเดือนสิบเนี่ยทันทันก็เรียกอะไรนะยมทูตปล่อยมานะครับทีนี้พอมาอยู่ รับส่วนบุญหรือว่าอยู่รวมสนุกสนานกับหลวงล่านอยู่ที่นาวันก็อีกครับแหละนะครับในในวันจันทร์นะครับเดือนสิบห้าค่ำก็เลย เอ่อลองสมมตินะครับก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ดูแบบว่าเสโบราณเขาจัดที่สันถือ มีขนมอะไรบ้างซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้นะครับทีนี้สิ่งสิ่งที่อยากจะให้ เยาวชนเด็กๆรุ่นหลังๆเราได้ดูนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคณะหนึ่งนะครับที่มาซึ่งเป็นเกียรติอย่างสูงกับกับสำนักนะครับในวันนี้ก็คือจาก มาชมอ่าเชิญนะครับเชิญเชิญเดี๋ยวจะ ให้ หลงหลงด้านล่างนะครับก็มา ดูว่านี่คืออะไรนะครับ เห็นไหมคะเห็นอะไร เออนะครับ ข้ามได้นะหลงนะ ฟังหลงไหม แต่ถ้าได้กับเสียงเล่นไม่ตาวะนะ ตาวะตาวะ ภาษาตายไม่รู้เรื่องใช่ไหม ครับนี้เป็นภาษาที่ที่ปู่ย่าตายายที่พ่อแม่เราเราสื่อสารกันนะครับนะถึงถึงเราต้องยอมรับนะครับว่าภาษา ปากใต้นี่นะว่าเด็กไม่ค่อยได้ได้แน่นะถึงน่าจะฟังเหลืองนะครับ แรงหนึ่งค่ำ เดือนสิบนะฮะ ทางเขาเรียกอะไรนะตรงเป็นเหมือนราชทัณฑ์ ทางยมทูตนะท่านจะปล่อยผู้ที่มีผลกรรมซึ่งโดยจริงๆเนี่ยเราชาวพุทธนะครับเราทราบว่า เวลาเราทำบุญอะไรเนี่ยเราจะแผ่ส่วนบุญ แล้วผู้ที่จะได้รับส่วนบุญนั้นคือจะต้องอนุโมทนาด้วยทีนี้ในส่วนของ ปู่ย่าตายายที่มีผลกรรมและพูดภาษากลางคือสำรับนะครับเพื่อไปถวายใครคะ ไปถวายพระสงฆ์ นะคือความเป็นมาจริงๆก็การ จัดตรงนี้ก็เพื่อจะจัดสำรับไปถวายพระในช่วงที่พระเข้าพรรษาใช่ไหมครับ ในช่วงเข้าพรรษาเป็นฤดูขนสามเดือนการที่จะพระออกไปบิณฑบาตอะไรเนี่ยมันลำบากเพราะนั้นญาติโยมชาวพุทธเนี่ยเขาเลยจัดสำรับไปถวาย ภายในสำรับจะต้องมีอะไรบ้างครับข้างในจริงๆก็จะมีรูปแบบนะลูกน้ำมันจะมีชั้นเป็นชั้นข้างในนะครับจะมีเครื่อง อุปโภคบริโภคต่างๆสำหรับพระสงฆ์ ครับอันนี้เป็น เป็นเยาวชนนะครับอยู่ไหมนะครับเรามาเยี่ยมชมโครงการครั้งนี้นะครับ ครับสำหรับ ท่านที่เอาภาษาไทย สำหรับท่านแรกผู้มีเกียรตินะครับติดตามนะครับที่ได้เข้ามาในในในปีในบริเวณหน้าเลยนะครับก็ทันสมัยนะครับ คืออาจจะไม่ไม่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะแต่ในขนมบางอย่างมันข้ามให้ไปคือในในในความ ก็เรียกอะไรโลกอยู่ไม่นะนับนะครับถึงท่านสามารถจะ รวมทำบุญได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือท่านสามารถที่จะไหว้พระบูชาพระได้นะครับเรามีโตมู่นะครับคืออันที่จริงในรูปแบบเนี่ยเราก็อยากจะจัดให้มันครบถ้วนนะครับก็คือ มีพระสงฆ์อะไรแบบนี้ถึงถึงปีต่อไปนะครับก็ก็ อาจจะเป็นรูปแบบแบบนั้นนะครับแต่ว่าปันนี้คือเอารูปแบบไปก่อนนะเอารูปแบบเป็นตัวอย่างไปก่อนนะครับคือบางที่มาว่าเออไอ้ตอมเนี่ยเดี๋ยวมันกินอร่อยอร่อยกว่ากับกลัวเนี่ยมันมาปันถือนะครับสันก็สามารถจะเอ้ย ทำเองก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นเหลืองนี้แทงเองก็ได้นะแต่งตอมนะครับนะเดี๋ยวนุ่มนุ่มนี่ท่านจะถอดเองก็ได้นะครับก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็มีในส่วนสินค้าอื่นๆนะครับสินค้าอื่นอีกมากมายที่เราเราเราเอ่อพยายามที่จะห้าเอ่อเขาเรียกว่าขนมพื้นบ้านนะฮ พื้นบ้านกับวันนะกินอย่างนะมันกันต้องวัวลานเนี่ยนะผมจะจอบกันต้องวัวลานนี่ที่ใดหนึ่งตึ้งว่าตัวเองนะคือมันอร่อยมากขนมโบราณสมัยที่ว่าวัวลานที่ว่ามีกะทิมันวัวเรียกว่าเถวัวเถลอยอยู่นะครับอร่อยมากอร่อยมากเลยวันนั้นฉันได้เราจะไม่ทราบนะครับเพราะนั้นผมเลยว่าเนี่ยก็อาจารย์เจษฎานะครับก็ได้ดำริว่าจัดพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อให้เยาวชนโดยเฉพาะนักศึกษานะครับนักศึกษาสมัยใหม่เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่จะสืบสานหรืออนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ต่อไปนะครับเราเลยจัดมาจากการที่ว่าไปวัดนะครับนักศึกษานี่คิดว่าช่วงสอบนี่การไปวัดก็อาจจะลำบากก็เลย เหมือนว่าเรายกวัดมานี้ <laughs> ยกวัดมานี้นะครับในฐานเห็นนะครับในรูปแบบวิธีการต่างๆนะครับว่าจัดมับเนี่ยจัดบันปือนี่จะประกวดได้ที่หนึ่งนะมีอยู่รางวัลเดียว <laughs> มีอันเดียวได้ที่หนึ่งแน่นอนนะครับนะครับอันนี้ก็คือ ความเป็นมานะครับของการดำริการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับต่อไปเราจะมีรูปแบบอื่นๆอีกนะครับถึงจะตามมาเรื่อยๆนะครับ นะแต่เบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือต้องการจะเก็บข้อมูลนะครับท่านข้อมูลจากจากแหล่งจริงๆนะครับข้อมูล
รับรองไม่ได้รู้ว่าต้องทาน
ปีกลองโหมโรงโด่งดัง ได้ยินมังไม้เนื้อกลอย ที่สั่ง นุ่มบาลาพองใครไกล มาสีเดินดงลงไพร จนลืมปักใต้บ้านเรา
อันนี้ของใคร ตามไม้เลยคือคือตามไม้เลย ตอนติดบางทีก็ตั้งใช้กันในว่า ไอ้น้องก็ว่าตามหวา พอพอตีนั้นใช้ไม้นี่ก็ตาม ตั้งของเบี้ยไอ้วันก่อนติดนั้นนะ เงินพิจิตร กิโลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตียนแบ่งกิโลเดี๋ยวเดี๋ยวไล่มา หมูใหญ่ๆ
อร่อยจริงๆนี่นะ
อร่อยเชิญชิมเลยค่ะ มียำอันนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้น้องจะ แต่ว่าลอย มันนั้นถุงเท่าไหร่อะพี่อ้อย ยี่สิบค่ะ ลงเอง
อร่อยที่ ชิมดูแต่ชิมดู
มันต้องมันเหรอ
ไม่ไม่ขนมเจียววุ้น อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
จะเชิญ โอ้ถาม พี่พี่ซื้อ ปีหน้าเราเชิญ ไม่ใช่ค่ะหน่วยงานในที่สำนักใจในเรื่องเขามานั่งซุ้มแบบกว้างแบบนี้